แฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันอาทิตย์ที่ 7 มกราคมนะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยตู้นะครับทั้งหมด 3 รายการนะครับไปเริ่มที่รายการแรกนะครับรายการมวยดีวิถีไทยนะครับทางช่อง PPTV 36 นะครับมาตอน เที่ยง 15 นะครับ ไปดูคู่ที่1นะครับเหล็กเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่านะครับวันนี้เจอกับเจ้าวัชรพลอบุญพรนะครับเหล็กเพชรมวยเพชรบูรณ์นะครับไฟล่าสุดก็ชนะเจ้าเพชรสองภาคมาขณะที่วัชรพลเนี่ยประเภทมวยขวาฝีมือนะครับคู่นี้ชอบไปที่เหล็กเพชรนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับเป็นการเจอกันของเทพมังกรพักยกทีเฮดนะครับเทพมังกรวันนี้เจอกับพลอยทวีศักดิ์นะครับเทพมังกรมวยจากชุมพรนะครับซ้อม CMA Academy ที่เชียงใหม่นะครับประเภทมวยขวาสูงยาวนะครับ ไฟล่าสุดเนี่ยแพ้เจ้าโชคชาญชัยนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าพลอยทวีศักดิ์นะครับมวยจากชัยภูมินะครับซ้อมแสงมรกตนะครับผลงานไฟล่าสุดชนะเจ้าแหวนทองเหลืองมานะครับคู่นี้ชอบไปที่พลอยทวีศักดิ์นะครับและก็คู่ที่3นะครับปืนมิกสักวันนะครับวันนี้เจอกับกล้าพิชิตสิทธนายเคนะครับ ปืนนี่มวยจากชลบุรีนะครับมวยจากชลบุรีก็เป็นประเภทมวยเปิดเกมนะครับเข่าในดีปล้ำตีแข็งแรงนะครับผลงานไฟล่าสุดมีชนะเจ้าขาวผ่องนะครับส่วนคู่ชกกล้าพิชิตนะครับกล้าพิชิตนี่มวยจากเพชรบุรีนะครับ ซ้อมลูกเขาขวางที่ราชบุรีนะครับนี่มวยขวาเตะหนักต่อยแรงนะครับไฟล่าสุดก็มีชนะเจ้ายิ้มสยามนะครับคู่นี้ชอบที่กล้าพิชิตนะครับถ้าราคาเป็นต่อยังไงก็ออกตัวบางทุนหน่อยแล้วกันนะครับส่วนคู่เอกนะครับสุภชัย เหน่งทรัพย์ใหญ่นะครับวันนี้เจอกับเจ้าสองคมสอสมหมายนะครับ สุภชัยเนี่ยดีกรีแชมป์รุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับก็มวยจากชัยภูมินะครับซ้อมแสงมรกตผลงานไฟล่าสุดเนี่ยชนะเจ้าฉมวกเพชรมานะครับส่วนคู่ชกเจ้าสองคมนะครับสองคมสอสมหมายหรือว่า บางกอกอะไรยนต์คนเดียวกันนะครับก็มวยจาก101นะครับมวยขวาครับเก๋าเกมนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายเสียสีดูจะเป็นรองนะผลงานไฟล่าสุดก็แพ้สิงห์ธนวัฒน์นะครับคู่นี้ชอบไปที่สุภชัยนะครับสุภชัยเหน่งทรัพย์ใหญ่นะครับส่วนรายการที่2นะครับรายการมวยไทย7สีนะครับก็มาตอนบ่าย 2:30นะครับแฟนมวยก็เข้าได้เยอะแล้วนะครับคู่ที่1นะครับก็เป็นมวยรอบปูนเสือสายบีนะครับโรเล็กวอปัญญาไวนะครับวันนี้เจอกับเจ้าก้องเมืองไทยสพงษ์อมรนะครับโรเล็กเนี่ยมวยจากจังหวัด101นะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยก็มีแพ้ศิลาชัยส่วนคู่ชกนะครับก้องเมืองไทยมวยจากสตูลนะครับซ้อมสพงษ์อมรอยู่กับทีมงานพี่มรผักสดนะครับไฟล่าสุดก็มีชนะเจ้าเดชนรงค์นะครับคู่นี้ชอบไปที่ก้องเมืองไทยนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับศิลาชัยสทแมนระยองนะครับเจอกับเจ้าฉลามเงินสิงห์มาวินนะครับ ศิลาชัยเนี่ย ศิลาชัยเนี่ยมวยจากระยองนะครับไฟล่าสุดก็มีชนะเจ้าโรเล็กมาขณะที่ฉลามเงินนะครับฉลามเงินสิงห์มาวินนะครับก็มวยจากสงขลานะครับซ้อมสิงห์มาวินนะครับไฟล่าสุดก็มีชนะเจ้าบรรลือศักดิ์นะครับคู่นี้ชอบไปที่ฉลามเงินนะครับฉลามเงินสิงห์มาวินนะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับฤทธิชัยปอปีนภัทรนะครับเจอกับเพชรตาปีนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฤทธิชัยนะครับคู่นี้มาแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้า ใครราคาเป็นต่อก็ออกตัวบังทุนหน่อยแล้วกันนะครับส่วนคู่เอกนะครับพยัคฆ์อุดรหรือว่าเจ้าเทิดเกียรตินะครับเจอกับเจ้าโรบินฮูดหรือว่าเจ้าเพชรท่าเรือนะครับพยัคฆ์อุดรก็มวยจากสุรินทร์นะครับไฟล่าสุดก็แพ้เพชรแสนสุขขณะที่โรบินฮูดเนี่ยมวยจากระนองนะครับไฟล่าสุดก็แพ้เจ้าอัธชัยนะครับแพ้นอกอัธชัยคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเทิดเกียรตินะครับเจ้าเทิดเกียรติหรือว่าเจ้าพยัคฆ์อุดรนะครับและก็รายการที่3นะครับศึกท่อน้ำไทยนะครับคู่ที่1นะครับคีเรียนออุดอุดรนะครับเจอกับเพชรเมืองเสือนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าคีเรียนนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับเพชรนิยม FA Group นะครับเจอกับซูเปอร์เจ๋งสอลุงศักดิ์นะครับเพชรนิยมมวยหนองบัวนะครับซ้อม FA Group มวยเข่านะครับไฟล่าสุดก็มีแพ้เชียนงามขณะที่ซูเปอร์เจ๋งนะครับมวยจากชลบุรีไฟล่าสุดชนะน็อกเจ้าพันโหดนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรนิยมนะครับและก็คู่ที่3นะครับแก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันนะครับเจอกับเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินคู่นี้ชอบไปที่แก้วฟ้าน้อยนะครับดูอาวุธหลากหลายกว่านะครับแล้วก็คู่ที่4นะครับคู่ที่4คู่เอกนะครับก็เป็นการเจอกันของเพชรบุญชอบสภาราชนะครับเจอกับสมิงแดงวอจักรวุฒินะครับเพชรบุญชอบมวยจากบุรีรัมย์นะครับมวยซ้ายจังหวะฝีมือครับไฟล่าสุดเนี่ยชนะเจ้าไข่โตมาขณะที่สมิงแดงนะครับมวยจากสุราษฎร์นะครับซ้อมเพชร40,000นะครับไฟล่าสุดก็มี ชนะเจ้าคมเกียรตินะครับชนะนอกคมเกียรติคู่นี้ชอบไปที่สมิงแดงนะครับสมิงแดงวอจักรวุฒินะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับทั้ง3รายการก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามทั้งทางเพจแล้วก็ YouTube ของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อน